สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่ FC ทุกคนนะคะ วันนี้ออกมากู้ลอบกันอีกแล้วนะคะ นั่น ลอบลูกแรกของวันนี้นะคะ พี่มิตรลงไปไม่มีอะไรนะเลยไม่ได้เอาขึ้นมานะคะ ก็หากินเดิมๆนะทุกคน ก็วนเวียนอยู่แบบนี้นะคะ กู้ลอบบ้างหว่านแหบ้าง ปักเบ็ดบ้าง วางอวนบ้างนะคะ ก็วิถีหากินของเราสองคนนะคะ เราก็หาอยู่หากิน ด้วยการหาปลาไปกินไปขายนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ลูกแรกก็ฟาวไปแล้วนะ วันนี้มีลอบทั้งหมด4ลูกนะคะ เพราะว่าพี่มิตรเอาลงมาไว้อีกลูกหนึ่งนะ แต่ไม่รู้จะมีให้เห็นบ้างไหมนะ ก็ประเดิมลูกแรกก็ไม่หมานซะแล้วนะทุกคน แต่เดี๋ยวยังมีอีก3ลูกนะ ตามไปลุ้นไปชมกันค่ะ พี่มิตรย้ายที่นะทุกคนนะ ก็ตรงเดิมๆนี่มันไม่เข้าแล้วนะ แกก็ด้นป่าถางป่าเข้าไปข้างในอีกนะ ไปไว้ข้างในอีก เพราะว่าน้ำก็เริ่มแห้งลงเรื่อยๆนะคะ มาถึงรอบลูกที่2กันแล้วค่ะทุกคน แดดๆหน่อยนะ ตอนนี้ก็10 โมงเช้านะคะ แต่ช่วงนี้โอ้ยแดดแรงค่ะ ร้อนมาก มีอะไรให้ลุ้นไหม เห็นพร้อมๆกันเลยค่ะอุ้ยอู้ทุกคน อู้ ตุ่มทามเลยอะ อุ้ยน้ำกระจายทุกคนน้ำกระจาย อุ้ย ใหญ่นะ แต่ไม่รู้อะไร ตะกับหรือเปล่า
ตะกับมังสลิดมั่ง
อ๋อ ตะกับสลิดนะทุกคนมาค่ะ พี่มิตรเอาลอบขึ้นมานะ โอ้ยทุกคน
เต็มถังเต็มถัง
เต็มถังหอยนะทุกคนเต็มถัง ดู
มหาศาลหอย
อุ้ยหมันหอยอีกแล้ว
ตัว
แต่ว่าตะกับใหญ่ๆทั้งนั้นทุกคน ปลาหมอนะปลาหมอช้างเหยียบนะ ที่นี่เขาเรียกตะกับนะคะ หรือว่าป่าแปรนะคะป่าแปรบ้านเรานะ หายแหละตัวตาพี่อ้วนทุกคนเอ้ยเติบ โอ้ยสลิดก็เติบเติบ ได้แรงออกลาว แต่ว่า ใจจริงอยากได้ปลาที่เนื้อดีกว่านี้นะ อยากเห็นปลาไหลนะทุกคน แต่ว่าไม่เข้าให้นะคะ รอบนี้นะ แต่ไม่เป็นไรเท่านี้ก็พอใจแล้วนะเนาะพี่เนาะ ดีกว่าไม่ได้เลย อุ้ย ดิ้นมาแล้วดิ้นมาแล้ว เดี๋ยวทำการเทออกจากรอบก่อนนะทุกคน โอ้ย เยอะมากทุกคนเยอะมาก หอยเชอรี่นะคะ เยอะมาก <laughs> อีแต่ปลาก็เยอะนะ อุ้ย โอ้ยตัวเติบเติบพี่ระวังพี่เหยียบมันเข้ามุดหญ้านะคะ เมื่อกี้หนูเห็นมันมุดหญ้าอยู่ หมานค่ะหมานค่ะเพื่อนๆหมาน
ฝ่ามือเลย
ดูความใหญ่เขา ปลาตะกับนะ หรือว่าหมอช้างเหยียบอ่ะเนาะดูสลิดดูสลิดทุกคน ฉันจะเอาไปทำสลิดแดดเดียว เดี๋ยวเก็บเสร็จจะถ่ายให้ดูนะทุกคน นี่ค่ะทุกคน รอบลูกเดียวนะ หมานตะกับนะคะตะกับล้วนๆเลยใหญ่ๆนะคะ ตะกับสลิดนะ ปลากระดีนะคะปลาช่อนมีตัวหนึ่งนะ ไปค่ะเราไปลุ้น ลูกอื่นกันต่อนะเหลืออีก2ลูกค่ะ มาถึงลูกที่3แล้วทุกคน ลูกนี้พี่มิตรเอามาวางในอ่างเลยนะ อยู่ข้างนอกเลยนะคะ
มีอะไรเปล่า
ลุ้นพร้อมๆกันทุกคนมีอะไรไหม
มีไหม
เฮ้ยหนูเห็นอะไรแวบๆ เหมือนปลาดุกหรือเปล่า มาค่ะมาดู มีอะไรบ้าง โอ้ยว่าแล้วหนูเห็นปลาดุก จริงๆด้วย นู่น มีปลาดุกมีตะกับนะทุกคน เนี่ยมันก็จะเป็นเนี่ย คลองอ่างเนี่ยนะคะ ต้องไปสุดริมนู่นนะถึงจะเป็นอ่างใหญ่ที่เราไปตกปลากันนะที่เห็นเป็นพื้นที่น้ำกว้างๆนะทุกคน อันนี้มันก็เป็นมืออ่างเข้ามานะทุกคน แล้วก็นู่นอีกลูกหนึ่ง อยู่ นู่นในพงหญ้านู้นนะ ลูกที่สี่นะเดี๋ยวเราไป เอาลูกที่สี่กันค่ะ ดูลูกนี้ก่อน ก็ จะกี่ลูกกี่ลูกก็เชอรี่หมานอยู่นั่นนะพี่เนาะ หอยเชอรี่ ไม่ค่อยมีเวลาได้ทำกินนะพี่เนาะ เพื่อนๆพี่ๆ FC ก็บอกว่าให้ทำหอยเชอรี่ให้ชมหน่อยทำกินให้ชมหน่อยก็ไม่ค่อยได้มีเวลาค่ะทุกคน <coughs> เพราะว่าขั้นตอนการทำหอยเชอรี่มันเยอะนะพี่เนาะ กว่าจะได้กินมันทั้งทีนี่ มาค่ะเรามาดูกัน ระวังนะ ระวังปลาดุก ไต่ขึ้นสู่ธรรมชาตินะพี่ปลาดุก นู่น เนื้ออ่อนไหมคะพี่ เนื้ออ่อนนะ
อืมไม่อ่อน
ทุกคน ดุกเนื้ออ่อนเลยค่ะ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ แต่ก็ดีกว่าไม่ได้นะ ค่ะเดี๋ยว เก็บปลาใส่ถังก่อนนะคะ ถ้ายังไงเราไปสรุปให้ดูกันที่บ้านอีกทีนะคะ ลงลูกที่สี่ต่อเลยทุกคน อยู่คนละฝั่งกับลูกที่สามนะ ลุ้นค่ะ ได้อะไรบ้าง ร้อนมากทุกคน ร้อนจนหอบเลยเนี่ย ฮะ อะไร ทุกคนพี่มิตรดังเฮ้ยไม่รู้อะไร มีใช่ไหมล่ะ ลีลานะเดี๋ยวนี้นะ ดังเฮ้ยดังให้นะทุกคน
ตกใจ
ตกใจเหรอ อะไรอ่ะ มาทุกคนลุ้นพร้อมๆกัน
ไม่ขึ้น
นี่ทุกคนที่พี่มิตรดังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะ อุ้ยมีกระสูบใหญ่นั่นทุกคนแต่ตายนะ โอ้ยแต่เด็ดสุดตัวนี้ทุกคนใหญ่อีกแล้วนะติดครึ่งโลอีกแล้วนะตัวนี้นะ จัดค่ะจัดพี่เอาออกมาเลยค่ะ จับปลาไหลก่อนเลยนะทุกคน เขาดิ้นใหญ่เลยนะ มาแล้วมาแล้ว เลื้อยออกมาปากรอบแล้ว เร็ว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  อ้าว เลี้ยวหัวหนีบ่ เอ๊ หมานสุดๆวันนี้ทุกคน โอ้ย ปลานี่ รวมแล้วเป็นหลายกิโลเลยนะ เดี๋ยวพี่มิตรจะเทเอาพวกปลาซ่าออกมานะปลาซ่าหลายตัวเลยพี่ ปลาขี้ก้มมัน เอาออกมาเลย เอาตัวใหญ่อันออกมากันเลยมันตายเลยเดี๋ยวมันไปหนาวมิ้นอยู่แล้ว
ตายไปไงวะ
จมน้ำ
เราไม่ได้จมเลย เราก็โผล่น้ำอยู่ทุกที
เหลือเชื่อนะปลามันเป็นสัตว์อยู่ในน้ำแต่ว่ามันจมน้ำตายนะทุกคน <laughs> มันก็จมตายนะพี่นะเพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นมาหายใจเนาะปลาบางชนิดมันจะขึ้นมาฮุบน้ำหายใจข้างบนนะทุกคนถ้ามันอยู่ใต้น้ำนานๆไม่ได้ขึ้นมาฮุบน้ำมันก็ตายนะคะ แต่บางชนิดก็ไม่ตายนะ เนี่ยเหมือนพวกลูกปงลูกปลาเนี่ยเขาไม่ตาย แต่นั่นน่ะหัวติดตะข่ายน่ะจะตาย ถ้าไม่เอาออก ไปค่ะเดี๋ยวกลับไปสรุปปลาที่บ้านกันนะคะ
ปลาคาปากมันแล้วพุ่งวิ่งเข้าไป
ฮะ ปลาคาปากมันเหรอ
พุ่งวิ่งเข้าไปหรือเปล่า มันกินตาย ต้องพุ่งวิ่งเข้าไป
นี่
เราได้พึ่งตาย
ดู เพิ่งตายเนาะโอเค กลับมาถึงบ้านแล้วทุกคน มาเทปลาสรุปให้ดูนะ ก็ วันนี้ที่เยอะสุดก็เป็นตะกับนะคะ ปลาดุกมีปลาช่อนมีนะปลาไหลมีค่ะ แล้วก็หลงกระสูบมาตัวหนึ่งนะอย่างใหญ่เลยทุกคนกระสูบนะ ไปยกไม่เคยได้นะวันนี้ไม่รู้นึกยังไงเข้ารอบให้นะทุกคน นี่ โอ้ยนั่นไงกระสูบ ตะกับใหญ่ๆโชว์หน่อยค่ะพี่ตัวเนี้ย ปลาดุก ดุกเนื้ออ่อนเลยทุกคน ก็ถือว่าหมานนะวันนี้นะ พี่ยกตัวนี้ดูดิเทียบกับฝ่ามือพี่นะ โอ้ยใหญ่กว่าตัวนู้นที่พี่หยิบอีกดูทุกคนดู หมอช้างเหยียบนะ ก็สุดยอดอีกแล้วนะวันนี้นะคะ นี่เด็ดสุดไอตัวนี้แหละ นั่น
ใหญ่ๆทั้งนั้น
ใหญ่ทั้งนั้นเลยตะกับค่ะทุกคน แต่ที่เล็กๆนี่คือเก็บหมดเพราะว่าเอาไว้มาทำปลาแห้งนะทุกคนนะ ทั้งกินเองทั้งเก็บส่งให้แม่ที่ทางใต้นะทุกคน เดี๋ยว จะว่าทำไมลูกตะกับเล็กๆไม่ปล่อยก็ไม่ปล่อยจริงๆอะนะคะเก็บมาไว้ทำปลาแห้งนะอุ้ยอุ้ยออกจนได้นะทุกคนนะ ครึ่งโลได้นะพี่เนาะ มันใหญ่อะ ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนนะคะที่คอยติดตามรับชมนะ ก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้เราสองคนด้วยนะคะ ส่วนใครที่เข้ามาดูใหม่ขอฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะทั้งทาง YouTube และแฟนเพจ Facebook พรานมิตรสองเด้งของเรานะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายหน่อยไหมคะพี่ บ๊ายบาย <laughs> นี่